ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนประจำวันจันทร์ที่ 17 ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 23 ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนะครับเอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีเมถุนจะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระพุธนะตอนนี้ก็วิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของปัตตานีก็แสดงว่าเราเองก็จะได้รับผลดีจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะหรือเพศตรงข้ามนะส่วนดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระจันทร์นะครับดาวพระจันทร์ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าในช่วงของสัปดาห์นี้นะเดินให้คุณกับดวงชะตาอยู่นะครับนะเอาละนะในช่วงของวันจันทร์นะตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยมาจนถึง 18:52 น.อยู่ในราศีเมถุน ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยทับรักถึงตัวเนี่ยช่วงนี้ถ้าเกิดใครสัญญาจะให้เงินได้ทองมีโอกาสที่จะได้นะคือเงินวิ่งเข้ามาหาตัวถ้าเกิดใครทำอะไรยังไงเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเข้ามาหาเรานะจะเป็นช่วงที่ประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองอย่างดีนะครับหลังจากนั้นจะดียิ่งเข้าไปอีกเลยตอนที่เข้าไปในราศีกรกฎนะครับในช่วงของวันจันทร์เหมือนกันเวลา 18:53 น.นะไปจนถึงวันพฤหัสบดีที่ 20 เลยเวลา 5:19 ช่วงนี้การเงินเป็นเกษตรนะเกี่ยวเรื่องของการเงินรายได้นะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองมีความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองเป็นอย่างดีในช่วงของสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยการเงินอู้ฟู่มีกระแสเงินสดเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยนะครับถือว่าดีนะครับถ้าในพื้นดวงเดิมนะฮะดาวพระจันทร์ไม่ได้ตกอริมรณะวินาศหรือสัมพันธ์กาลกินีเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินนะครับสมใจแต่ถ้าเป็นกาลกินีมันก็จะ drop ลงหน่อยนะมันก็จะได้น้อยนิดนึงเอาละหลังจากนั้นนะครับนะก็จะวันพฤหัสบดีเหมือนกันที่ 20 เวลา 5:20 ดาวพระจันทร์จะย้ายเข้ามาอยู่ในราศีสิงห์ไปจนถึงวันเสาร์ที่ 22 เวลา 13:31 น.ตอนนี้การเงินเราจะเกิดจากการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นจากการเดินทางจากมีการ ทำให้คนอื่นเขารู้จักว่าเราทำอะไรยังไงมีการขยันมีการเดินทางไปนู่นไปนี่มีการติดต่ออะไรประมาณนี้นะครับจะทำให้ได้เงินได้ทองนะก็ต้องบอกว่าอันนี้อาจจะ ต้อง take care คนหน่อยเวลาดาวจันทร์เนี่ยอยู่ภพที่3ของลัคนาเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยค่อนข้างจะเนื้อหอมนะจะขยับจะทำอะไรยังไงเนี่ยคนก็จะเอ็นดูรักใคร่แต่เราก็ต้องทำนะครับอ้อนหน่อยอะไรหน่อยเนี่ยก็จะประสบผลสำเร็จได้นะครับนะจะจ๋าอะไรประมาณเนี้ยการเงินคุณจะปังเลยนะเอาละหลังจากนั้นนะครับดาว การเงินก็วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับในช่วงของ นะวันเสาร์ที่ 22 เวลา 13:32 น.ไปจนถึงวันอาทิตย์เลยการเงินเนี่ยจะเกิดจาก ครอบครัวได้นะครับนะถ้าเด็กๆก็อาจจะขอคุณพ่อคุณแม่ได้ นะถ้าเกิดใครลำบากเดือดร้อนนะก็อาจจะหยิบยืมญาติพี่น้องนะครับได้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะในกรณีที่ดาวพระจันทร์ปีนี้คุณไม่ได้เป็นกาลกิณีนะก็มีโอกาสที่จะได้รับการอนุเคราะห์นะฮะจากคนสนิทอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะหรือบางคนการเงินเนี่ยเกิดจากการมีคนมาเช่าที่มีคนมาเช่าหลักทรัพย์ของคุณทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนี้นะก็มีเกณฑ์ที่จะได้อยู่นะก็คือหลักทรัพย์อะไรต่างๆทำให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดทองก่อเกิดรายได้นะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับเอาละนะเดี๋ยวเรามาดูดาวเจ้าเรือนคู่ครองกันนิดหนึ่ง นะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะแล้วก็เป็นทั้งดาวเจ้าเรือนการงานพร้อมกันเลยนะ ก็ต้องบอกว่านะช่วงเนี้ยชาวราศีเมถุนเนี่ยค่อนข้างจะเจอกัลยาณมิตรค่อนข้างจะดีเยอะนะ เนี่ยตอนที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีกุมเนี่ยถือว่าให้คุณสุดๆกับชาวราศีเมถุนนะแล้วตอนนี้เสวยเทวีฤกษ์ด้วยนะครับก็จะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมชมชอบนะ แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยจะได้รับความชื่นชมจากคนรอบข้างเพราะว่าปัตตานีไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยค่อนข้างที่จะ คนค่อนข้างที่จะให้ความสนใจเรามากเป็นพิเศษคล้ายๆเราเป็นคนที่มีชื่อเสียงอะไรประมาณนี้นะแล้วก็รวมทั้งเราเองเนี่ยมีโอกาสจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจ คนที่มีชื่อเสียงคนที่เพียบพร้อมไปทุกอย่างนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะถ้าเกิดมีใครเข้ามาในช่วงนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของความรักมีเกณฑ์ที่เจอรักดีๆได้นะ ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะได้แฟนคนใหม่นะถ้าเกิดเขายอม ปรับเนื้อปรับตัวนะสำหรับคนที่ไม่ดีนะครับแต่ก็มีบางท่านนะที่แบบต้องเลิกลากับแฟนตอนที่ช่วงดาวเข้าสุภะนั่นคือกรณีที่คู่ครองเราไม่ดีจริงๆอ่ะ ไม่ดีจริงๆนะมันจะมีการแบบขบวนการบริหารจัดการจนไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะแล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น นะไม่ได้แย่ลงนะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นทำให้ชีวิตคุณประเสริฐขึ้นนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆเกี่ยวเรื่องของความรักอันนี้คือผ่านเลยนะถือว่าสุดยอดที่สุดแล้วนะสำหรับ12ราศีนี่เมถุนนี่สุดยอดเลยนะถือว่าโอเคแล้วก็ดาว เจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยมีดาวพระพุธเข้าไปอยู่ด้วยเนี่ยนะครับเล็งลัคนาประมาณนี้ก็คือก็จะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองเนี่ยเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ด้วยนะก็ถือว่าดีหลายๆอย่างเลยนะครับถือว่าดีหลายๆอย่างเลยนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูเรือนการงานกันนิดหนึ่ง นะกัมมะสุภะก็แปลว่าตัวเราเองเนี่ยเรียนรู้ศึกษาพัฒนาต่อยอดสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะครับให้มันดียิ่งยิ่งขึ้น นะมีการศึกษาเทคนิคต่างๆเพื่อทำให้ยอดขายดีขึ้น เพื่อทำให้ศักยภาพในการทำงานของเราดีขึ้นเพื่อทำให้เราเองโดดเด่นทำให้เราชำนาญการในสิ่งต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีทั้งหมดเลยครับสำหรับชาวราศีเมถุนก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับเรื่องของการเงินนะถือว่าดีนะเรื่องของคู่ครองก็ดีเรื่องของการงานก็ดีก็ดีหมดเลยนะสำหรับชาวราศีเมถุนก็ยินดีด้วยนะครับนะเอาละนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ